นี่ ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Squid Game นี่นะ เฮ้ย นี่เราต้องเล่นเกมอะไรเนี่ย ยังไงก็ต้องร้องอะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Squid Game นะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็ออกเป็นภาคสามแล้วนะครับ ใครยังไม่ ใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปหาดูได้นะครับใน Netflix นะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ เอ่อ แคสเกมนะครับ เฮ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ มันขึ้นแจ้งเตือนอะไร เฮ้ย มันเป็นสัญญาณเตือนภัยเหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกมกำลังเริ่ม โอ้ อันนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆห้อง อ่าใช่ มันคือห้องครอบคลุมของเหล่าเจ้าหน้าที่ Squid Game นะครับ แล้วก็จะมีรูปผู้เล่นต่างๆนะครับ ขึ้นจอตรงนี้ พอเวลาผู้เล่นถูกกำจัดเนี่ย ก็จะหายไปทีละรูปทีละรูปนะครับ จนกว่าจะเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น มา อะไรเนี่ย ผู้คุม มีผู้เล่นทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะครับ เดี๋ยวเกมแรกเนี่ยคือเกมอะไร ผู้คุม เฮ้ย นี่มัน โกโกวาเหรอ เฮ้ย มันพูดว่า green light ก็คือให้เดินไป แต่พอพูดว่า red light ก็ต้องหยุด แล้วก็เดินให้ถึงเส้นชัยเอ้ย เฮ้ย มีใครถูกกำจัดบ้างไหม ไม่มีเลยเหรอ โอ้รอดตัวไปเรา เฮ้ยเฮ้ย มีคน โอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ เอาแล้วเดินทำไม เดินทำไม ไปครับ ไปครับ ไป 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 ไปกันเลยครับ อุ้ย อุ้ย นี่ ทุกคนไป ไป ไป มันกวนอะไรเราไหมเนี่ย อุ้ย กลัวจัด เฮ้ย รีบไป รีบไป เออ ทำไม ทำไมผมถึงเดินไม่ถึงสักที ไป ไป รีโมท เฮ้ย คีย์บอร์ด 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 โดนกำจัด โอเค มาเอากันใหม่นะครับ รอบนี้ผมไม่พลาดแน่ๆ เมื่อกี้นะครับ คีย์บอร์ดผมมันกดไม่ติดนะ แล้วจู่ๆมันก็ติดขึ้นมา เออ คราวนี้เอาใหม่ครับ กลับมาอีกรอบนะครับ กับเกมแรกที่เราพลาดไปเมื่อกี้ กติกาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพอมันให้พูด Green Light ก็เดินนะครับ Red Light ก็หยุดนะครับ และต้องข้ามไปให้ถึงเส้นชัยนะครับ ในภายในเวลา สอง นาทีเท่านั้นครับ โอเคมาเริ่มกันเลย อุ้ย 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 ตกใจหมด ตกใจหมด โอเคครับทุกคน โอ้ โอ้ no ไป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 รีบไปครับทุกคน เราจะได้ไปถึงไวๆ โอ้ no แต่รู้สึกว่าคราวนี้เราจะเซียนขึ้นนะครับเนี่ย ช่วงนี้ผมเสียงผมอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นหวัดนะ โอเคทุกคน เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้วครับทุกคน นี่เรามาดูเพื่อนด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่าเขาจะผ่านหรือไม่ผ่าน ทุกคนสู้ๆ ทุกคนสู้ๆ ตอนนี้นะครับเรากลับมาที่ห้องของเรานะครับ ตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ สามสิบเอ็ด คนนะครับ เงินเพิ่มจำนวนเป็น เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ครับผม โห เงิน เงินเยอะมาก อันนี้ให้เล่นต่อหรือ จะไม่เล่นต่อนะครับ ผมจะเลือกเล่นต่อ เล่นต่อ เพราะไหนๆผมก็มา Squid Game แล้ว เราก็ต้องเล่นให้สนุกใช่ไหมล่ะ พร้อมกับเงินรางวัลที่เราจะได้ <laughs> อ่ะ เกมต่อไป เกมต่อไป วันที่สองนะครับ อาจจะเป็นเหมือนในโอ้ ไอเกมแกะน้ำตาลครับผม มาเลย มา เกมนี้นะครับต้องแกะไอเป็นน้ำตาลรูปทรงต่างๆนะครับ ให้ดีออกมาดีที่สุดนะครับ ถ้าเราทำพลาดไปแต่นิดเดียว เราก็จะถูกกำจัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ความละเอียดอ่อน โอเคโชคดีผมได้วงกลมนะครับ นี่ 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 ทิมเข้าไป ทิมเข้าไป ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ได้ยินเสียงข้างๆแล้วท้อเลยครับ โอ้ย อันนี้ใกล้มาก อันนี้ใกล้มาก <laughs> โอนข้างๆผมอะมัน เฮ้ย แกะน้ำตาลให้ได้ครับ ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ประมาณห้าสิบกว่าวิ โอเค ทุกคนครับ ผมรอดแล้ว ไปเกมต่อไป ครับ เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร มาดูกัน เหลือผู้เล่น ยี่สิบแปด คนนะครับตอนนี้ ลงมาเงินปริมาณเงินเพิ่มนะครับ ตอนนี้เงิน หนึ่ง หนึ่งพันล้านเหรอ พันล้านเลยเหรอทุกคน เล่นต่ออยู่แล้ว Money is everything ครับทุกคน เชื่อผม ทุกอย่างสามารถเอาชนะด้วย Money ครับ เราต้องเล่นเพื่อ Money ของพวกเรา สิบห้า เสียงต่อ เจ็ด เสียงครับ แน่นอนเราชนะอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไปเกมต่อไปกันเลยครับ อะไรอ่ะ อ๋อ ไออันนี้ครับ ก็คือจับกลุ่ม มิงเกิล มันต้องอยู่บนม้าหมุนนี่นะครับ อุ้ย ดนตรีที่คุ้นเคยนะครับ อุ้ย โอ้ย คีย์บอร์ดกดไม่ติด เดเดเด เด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  ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีกี่คนแล้วเราต้องจับคู่ให้ได้ด้วย สองคนสองคน ไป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  ไปไปเข้ามาเข้ามา เอ้ย ปิด เออ <coughs> ตัวนี้ด้านนอกนะครับ ใครที่อยู่ด้านนอก หรือจำนวนห้องเนี่ย ไม่ครบ หรือปริมาณ คนที่อยู่ในห้องเกินมาครับ ก็ถูกกำจัดไปนั่นเองครับ เป็นเกมที่หารู้โหดมากเลยทุกคน อุ้ย ยังใครถูกกำจัดอ่ะ คนถูกกำจัดไปสองคนเหรอ โอเคมาครับ งาริงงาริงสี่คนสี่คน ไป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  ไปไป อ่ะ ได้แล้วนะครับสี่คน เจ็บคอมากนะครับช่วงนี้ โอ้ อะไรที่ <laughs> ลุ้นมาก เอาตรงๆนะครับผมก็แอบเสียวอยู่นะครับ กลัวว่าจะเล่นไม่ผ่านนะครับ มา ใครยังอยู่ด้านนอกอีกไหมเฮ้ยอย่าบัง แต่ Squid Game เนี่ยเป็นอุ้ย เอาเต้นเต้นเต้นสองคนสองคนไปไป ไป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  เฮ้ยนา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 ยมากับเรา นายมากับเรา นายมากับเรา เก่งลูก โอเค หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว อู้ อู้ น่าเชื่อ เออกำจัดอีกไหม โอเค คราวนี้ไม่มีนะครับ เกมต่อไปนะครับ จะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเกมต่อไปอาจจะเป็นเกมอะไร ไม่แน่อาจจะเป็นเกมกระโดดเชือกก็ได้นะครับ เฮ้ย Squid Game เหรอ โอ้ให้กำจัดผู้เล่นคนอื่น โอ้ no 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 นี่สินะที่เขาต้องมีเพื่อนเอาไว้ก่อน ผมกำจัดคนนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย คนนี้มีมีด คนนี้มีมีด ไปก่อน ไปก่อน <laughs> หาที่หลบก่อน เฮ้ย คนนี้ เฮ้ย อย่ามาทำร้ายฉัน อย่ามาทำร้าย ออกไป ออกไป ไปล่าคนอื่น ไป อย่ามารังควานฉัน เฮ้ย คนนี้ ขนมปังเหรอ เฮ้ย ขนมปังแล้วเก๋าเหรอ มาหน่อย เจอกันหน่อยป่ะ มา มา มากันสักตั้ง โอ้ คนเรารอดได้
Players, welcome to the fourth game.
ซ่อนแอบ ทุกคนครับ คือเกมนี้เนี่ย เราจะต้องสุ่มทีมใช่ไหม ผมได้ทีมสีฟ้านะครับ ก็คือ แอบครับ ส่วนทีมสีแดงเนี่ย ก็ต้องมากำจัดเรานะครับ หาเราให้เจอ
The game you'll be playing today is hide and seek.
แล้วเราจะหา แล้วเราจะ ซ่อนยังไงเนี่ย
Before the game ends,
แล้ว ก็อยู่ให้รอดนะครับ
players on the red team must find the members of the blue team hiding throughout the arena and kill them within thirty minutes.
ภายในเวลาห้านาที แล้วก็
Please open your boxes and inspect their contents.
ผู้ล่า นะครับก็ต้อง ตามหาเรา ภายในเวลาห้านาทีนะครับ
Attention! The game will begin momentarily.
ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้ผมจะรอดไหม มาครับ มาดูกัน เฮ้ย แอบแอบแอบ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไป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  เฮ้ย คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดไม่ทำงาน คีย์บอร์ดไม่ติด เฮ้ย ไปดิ ไปดิ คีย์บอร์ดไม่ติด เฮ้ยตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนไปดีกว่า เอิมโอ้โหไม่น่ามาลี่เลยอ่ะเออผมมาแอบตรงนี้กันดีกว่า มาแอบตรงนี้ดีกว่าครับโอ้ <laughs> ต่อหน้าต่อตาฉันเลย <laughs> โชคดีนะครับที่เราได้ที่แอบตรงนี้ก่อนเฮ้ย <laughs> ผมตกนี่ ถ้าผมตกนี่คือแน่ๆครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีโอกาสได้เล่นต่อแน่ๆยังมีคนผ่านนะครับ ในทางออกคือทางไหนอะเฮ้ยคีย์บอร์ดไม่ทำงาน บอร์ดอย่าเพิ่งดับอะอะไรตอนนี้ ขอร้องไปไปผมไปไปผมไปเฮียคีย์บอร์ดไม่ทำงาน คราวนี้เนี่ยผมไม่รอดจริงๆ แต่ Squid Game ภาคนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมาก แนะนำให้ไปดูนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยก็ต้องเล่นให้มันดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะจบแบบผม โอเค แค่นี้ครับ สวัสดีครับ